ดูบรรยากาศรอบๆพอเข้ามานะครับ ก็จะเป็นล็อบบี้แต่ล็อบบี้จะแต่จุดรับก็จะเป็น outdoor นิดนึง ครับตรงนี้แต่ถ้าฝนแรงๆนี่ก็ นี่นะครับ จุดรับลูกค้า ล็อบบี้ก็เดินเข้าไปตรงนี้ อันนี้ก็ที่โค้งรถจอด แต่ว่าถ้าฝนแรงๆก็ไม่รู้ว่าจะสาดหรือเปล่าเนาะ นะครับอันนี้ เราก็ต้องเดินโค้งเข้าไปตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับ จุดเด่นของที่นี่อีกนะครับก็คือ แต่เราจะหมดแล้วหรอ จุดเด่นของที่นี่ก็คงจะเป็นเรื่องแรก ก็คือเช็คอินตอนไหนเช็คเอาท์ตอนนั้น ไม่ใช่เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงเหมือนที่อื่นๆนะครับ อย่างเช่นคุณมาประมาณ บ่ายสามสี่ทุ่มคุณก็จะกลับวันที่คุณเช็คเอาท์ก็กลับได้ประมาณนั้น ที่สองคือเราสามารถ เลือกหมอน นุ่มมากนุ่มกลางนุ่ม ไม่นุ่มมากอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ สามารถเลือก ตัว สบู่กลิ่นของสบู่ได้ว่าจะ รับแบบไหนและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่สามก็คงจะเป็นเรื่องของ อาหารเช้า ว่าสามารถให้ไปส่งที่ ห้อง ได้เลยหรือว่าคุณจะ เลือกมาทานที่ห้องอาหาร บาบิลอนนะครับซึ่งช่วงนี้ติดโควิดมันก็จะมีอยู่3ช่วงเวลาให้เลือก ก็คือ6ไหน ประมาณ6 โมงเช้า ถึง โมงครึ่งนะครับแล้วก็8 โมงถึง9 โมงครึ่ง แล้วก็9 โมงถึง ประมาณ11 โมง นี่จะมีอยู่3รอบนะครับในการเลือกอาหารทาน แล้วก็เมนูของเขาน่าจะเป็นไส้กรอก จำไม่ได้มันชื่อ อะไร ค่อยมาสั่งอีกทีหนึ่ง ก็มีอีกตัวนึงก็คือพวก afternoon tea ก็สามารถมาเลือกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนที่เป็นบ้านนะ นี่คือส่วนที่เป็นบ้านพัก ก็จะแนวฝรั่งเศส นะครับ พรวองส์เนาะถึงบอกว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ส่วนที่เป็นตัวพัก นี่เราก็จะมีที่นี่ก็จะมีห้องฟิตเนส ห้องน้ำก็ มีห้องฟิตเนสแล้วก็มีตัว สระว่ายน้ำนะครับ สปา ก็มีหมดเลย อันนี้ในส่วนของเราจะมาเดินลัดเลาะ นี่ เดินมาจากตรงโน้นนะครับ อันนี้ในส่วนของสระว่ายน้ำ ดอกไม้ บ้านแถวนี้ก็สวย เป็นบ้านพักตากอากาศ สวยมากนะ แล้วก็ตัวนี้ส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้วันศุกร์แล้ว สระว่ายน้ำนะครับส่วนนี้ เราจะเดินมาดูด้านล่างกัน ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนด้านบนนั้นจะเป็นห้องอาหารนะครับ ปาปิลอนอยู่ฝั่งโน้นอันนั้นฝั่งโน้นคือปาปิลอน แล้วก็จะเป็นล็อบบี้ มีฟิตเนสอยู่ตรงนี้ฟิตเนสอยู่ตรงนี้แล้วก็สระว่ายน้ำนี่ก็ยังเป็นสวน โชคดีมากฝนไม่ตกเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับฟ้าก็เปิดฝนก็ไม่ตก อันนี้จะเป็นสะพาน ก็ลุคการแต่งของเขาก็โอเคนะฮะ จะเป็นหินนิดนึง ครับแถบนี้ น่าจะเป็นคลองน้ำธรรมชาติ นี่ครับจุดคลองน้ำในส่วนที่เป็นสะพานอยู่ตรงนี้ ก็สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปก็ถือว่า เหมาะเลยนะครับเพราะมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก นี่เราจะมาเดินสะพานแล้วก็ มองลอดออกไปตรงนู้นจะเห็นนะฮะ วิวส่วนนู้นก็มี ครับ จุดให้ถ่ายรูปเยอะ